ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมปีเตอร์ และวันนี้เราจะมาสรุปโบรูโตะตอนที่ 226 เรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าโบรูโตะกับมิซึกิเนี่ยจะมาสอบทันไหม เนื้อเรื่องในตอนนี้จะสนุกแค่ไหน ถ้าใครพร้อมที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราก่อนนะครับ โอเค ไปดูคลิปกันเลย เรื่องเปิดมาเนี่ยโบรูโตะกับมิซึกิก็รีบไปที่สนามใหญ่เลยล่ะครับ เพราะมันจะไม่ทันการแล้วอะพวกนั้นก็ยังมาไม่ถึงสักทีซาอิก็เลยถามชิกามารุไปนะครับว่าเอาไงดี ชิกามารุเนี่ยก็เลยบอกไปประมาณว่าไม่รอแล้วเว้ย จะให้สิทธิพิเศษไม่ได้ นารูโตะก็ต้องจำใจยอมรับไป โคโนฮามารุเขาเลยประกาศให้ทุกคนทราบ อุซึมากิโบรุโตะและมิซึกิ จากการไม่เข้าร่วมในการต่อสู้นี้ เลยทำให้พวกเขาสอบตกทั้งคู่ ทุกคนเลยเหวอไปหมดเลยล่ะครับ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นการสอบจูนินนะเฮ้ย ตอนนี้ก็เหลือแค่คู่สุดท้ายแล้วคือซึบากิกับเดนกิ พวกเพื่อนๆของซึบากิก็มาให้กำลังใจนะครับ วาซาบิเนี่ยก็อวดนิดหน่อยนะครับ ประมาณว่าฉันเนี่ยชนะมาแล้วเธอก็ต้องชนะให้ได้นะ แถมยังบอกอีกว่าอย่าแพ้คนอย่างเดนกิล่ะ ระหว่างที่จะไปแข่งเนี่ยเธอก็บ่นกับตัวเองนะฮะ การสอบครั้งนี้จะต้องแสดงฝีมือออกมาอย่างเต็มที่ เพราะว่าในตอนที่เธอกลับแคว้นไปเนี่ยจะได้มีสิทธิ์ในการถูกเลือกเป็นผู้นำ มันคือหน้าที่สุดท้ายของเธอในโคโนฮะ ทางฝั่งของเดนกิเนี่ยก็มองกล่องประหลาดบางอย่างและก็คุยกับตัวเองนะครับว่าคู่ต่อสู้คือซึบากิ จริง ๆ แล้วเขาวางแผนรับมือกับทุกคนมาแล้ว ถึงจะเป็นโบรูโตะก็ตาม ประมาณว่าก็มาเหอะใส่เดี่ยวได้หมดอะไรงั้นนะครับ แถมยังมีแอบแซะนิดหน่อยด้วยนะครับว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไอ้โบรูโตะนี่มาสอบตกเพราะมาสาย ชวนให้นึกถึงตอนเปิดเรียน Academy ช่วงแรกๆเลย ชวนให้นึกถึงการเปิดเรียนของ Academy ช่วงแรกๆเลย ตอนนั้นอีโอเบะก็แบบว่าหาเรื่องจัดๆ ส่วนเมทัลก็เป็นโรคประหม่า ถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนแรกก็ไปดูกันได้นะครับ ผมปักหมุดไว้บนขวานะ ผมแอบสงสัยนิดนึงนะครับว่าเดนกิเนี่ยมาอยู่ห้องคนเดียวเหรอ และเพื่อนๆในหน่วยเดียวกันเนี่ยหายหัวไปไหนหมดแล้ว เดนกิเขาทุ่มสุดตัวเลยนะครับกับการต่อสู้ครั้งนี้โบรุโตะเมื่อมาถึงสนามเขาก็ถามก่อนเลยนะครับว่ามาทันหรือเปล่าซาราดะเนี่ยก็เลยบอกไปประมาณว่าจะไปทันได้ไงเล่า พวกนายสองคนนะสอบตกตามกฎแล้วนะ มิสกิก็เลยสงสัยว่าที่พวกเขาสองคนสอบตกทั้งคู่เนี่ยแปลว่าคู่ที่แล้วเนี่ยพวกเขาต้องสู้กันใช่ไหมซาราดะก็เลยบอกว่าใช่ครับผม คู่ต่อไปเป็นคู่สุดท้ายซึบากิกับเดนกิ เดนกิเนี่ยก็ออกมาแบบว่าโคตรเท่จะจัดเลยฮะ ทุกคนก็เลยฮือฮากันใหญ่เลยนะครับว่า
เฮ้ย จะใช้ของแบบนั้นสู้จริงเหรอ
ซามูไรปะทะวิทยาศาสตร์ ดูท่าจะได้การแข่งขันที่สนุกนะซึบากิเธอก็คิดไว้แล้วว่าเดนกิจะต้องมากับอุปกรณ์วิทยาศาสตร์นินจา เดนกิก็ตอบกลับไปว่าไม่ลองก็ไม่รู้หรอก ถ้างั้นจากนี้จะเป็นการสอบรอบสุดท้าย คุเรกาโนะซึบากิปะทะคามินาริมอนเดนกิ เริ่มได้ซึบากิเธอก็เปิดก่อนเลยล่ะครับ แต่ว่าเดนกิเนี่ยก็สามารถหลบได้ ก็เรียกได้ว่าหลบได้ทุกดอกเลยล่ะฮะ คาถาสายฟ้าเทียม Overdrive คุณคาตาซึกิเนี่ยก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ แล้วก็มาอธิบายว่า อุปกรณ์ที่ให้กำเนิดสายฟ้าสร้างสายฟ้าไปกระตุ้นกล้ามเนื้อทั่วร่างกาย แล้วพี่แกเนี่ยก็พูดแบบว่าโคตรยาวจัดๆ เอาเป็นว่าเรามาดูการต่อสู้กันดีกว่า เรื่องก็ย้อนไปในอดีตนะครับว่าที่ผมแซวไว้น่ะมันไม่จริง จริง ๆ แล้วหน่วยของเขาก็อยู่กันครบนั่นแหละฮะ เดนกิเนี่ยก็บอกว่าซึบากิเนี่ยเป็นคนที่เขาไม่อยากสู้ด้วยที่สุดแล้ว วิธีการต่อสู้ของซามูไร มีข้อมูลไม่เพียงพอเหมือนนินจาอิวาเบะเนี่ยก็เลยถามไปนะครับว่าจะมาไม่มั่นใจเอาป่านนี้มันไม่ได้แล้วนะเขาจะทำให้เต็มที่ที่สุดถึงจะเป็นคุณซึบากิก็ตามโอ้โห เดี๋ยวนี้ฝีปากกล้าขึ้นมาแล้วนะเจ้าเดนกิกล้ามากเก่งมากขอบใจในตอนนี้เดนกิก็เป็นฝ่ายที่บุกมั่งแล้วนะครับเรียกได้ว่าเร็วจะจัดและการทำลายล้างเนี่ยก็แบบว่าโคตรมหาศาลเลยฮะนี่เองกะเอาตายหรือไงฟะขืนตะกี้โดนเข้าไปได้หลุดไปต่างโลกแน่หลุดไปต่างโลกมันไม่ดีหรือไงใครๆก็รู้กันทั้งนั้นว่าหลุดไปต่างโลกก็จะมีฮาเลมเป็นของตัวเองนั่นมันดีสุดๆไปเลยไม่ใช่เหรอเพอเจอแล้วนะเองอะ หมายถึงคนพากย์อะเพอเจอแล้วนะทั้งสองคนได้แบกรับการคาดหวังของคนในหน่วยเอาไว้เรื่องก็ย้อนไปทางด้านของซึบากิกันบ้างเธอก็บังเอิญมาได้ยินเพื่อนในหน่วยของตัวเองพูดประมาณว่าไม่อยากให้ซึบากิไปเลยนะทั้งที่หน่วยที่15เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วแท้ๆแต่ก็ช่วยไม่ได้นะเยนั่นบอกเอาไว้ว่าจะต้องมอบความกล้าให้แก่ผู้คนในบ้านเกิดใช่ไหมล่ะถ้างั้นมาให้กำลังใจกันเถอะซึบากิเป็นฝ่ายที่โดนเล่นงานแล้วล่ะฮะเพลงดาบสำนักมิฟุนะกระบวนท่าที่1โฮมุระหลังจากที่ตัดไฟไปแบบหล่อเท่เนี่ยเธอก็โจมตีเดนกิโดนแล้วล่ะฮะเมื่อกี้ที่เธอโจมตีเป็นการโจมตีที่ไร้แบบแผนเมื่อจับทางได้เนี่ยเธอก็เอาปอกดาบมาสู้ด้วยล่ะฮะเรียกได้ว่าถ้ามี3อันเนี่ยก็คือโซโลแล้วนะครับเนี่ยซึบากิเธอก็ถีบปอกดาบจนแว่นแตกเลยล่ะฮะพูดง่ายๆก็คืออุปกรณ์ของเดนกิเนี่ยเป็นเครื่องมือที่วิเคราะห์การเคลื่อนไหวของศัตรูก็เหมือนกับประมาณว่ารู้อนาคตล่วงหน้าอะไรแบบนั้นนะครับซึบากิเธอก็บอกให้เดนกิยอมแพ้ไปเถอะเดนกิก็ไม่ยอมแพ้แล้วก็ยืนยันนะครับว่าจะสู้จนถึงที่สุด ความเร็วของซึบากิจะเพิ่มขึ้นตรงหน้าอีกนิดเดียวนิดเดียวตรงนี้ล่ะคาถาสายฟ้า Overdrive น้ำลายเต็มจอเลยไปเลยเดนกิบอกว่าไม่ถนัดวิชาแต่ไม่ได้บอกว่าใช้ไม่ได้คาถาสายฟ้าเอเรคิทัน
ไปเลยเดนกี
ทำได้แล้วเจ้าเดนกิทำได้แล้วจบการประลองผู้ชนะคามินาริมอนเดนกิพวกเพื่อนๆเนี่ยก็มาฉลองกันใหญ่เลยล่ะฮะตอนนี้การสอบจูนินก็ได้จบลงแล้วมีผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นจูนิน4คนเพื่อนๆเนี่ยก็ต่างชื่นชมกันใหญ่เลยซึบากิเธอก็ตัดสินใจแล้วนะครับว่าเธอจะไม่กลับเธอจะขัดเกลาฝีมือที่หมู่บ้านแห่งนี้ให้มากขึ้นพวกเพื่อนสาวก็ดีใจใหญ่เลยล่ะครับกลุ่มของเดนกิที่มาสอดแนมก็กำลังกลับบ้านดูเหมือนว่าภารกิจสอดแนมของพวกเขาเนี่ยก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับพวกเขามาสอดแนมคาวากิแต่ก็น่าเสียดายเพราะว่าจริงๆแล้วก็ยังอยากเห็นการต่อสู้ของโบรูโตะอยู่และหลังจากนี้ก็เป็นภาพฉลองของแต่ละหน่วยแล้วก็มีเพลงขึ้นเดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังนะว่ามันร้องไง Five, six, down and some sound rain just shine จะว่าไปก็เป็นการร้องเพลงที่เพราะจริงๆนั่นแหละพอได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะต่อยคนขึ้นมาเลยล่ะนะมิสกินั่นสินะพอได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะต่อยคนร้องเลยล่ะงั้นเราไม่ต้องไปต่อยคนร้องแล้วมาต่อยกันเองดีกว่าไหมก็มาดิครับและทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เข้าต่อสู้กันเลยล่ะครับสงสัยว่าผมเนี่ยจะร้องเพลงเพราะเกินและก็ขอตัดจบเพียงเท่านี้ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตอนนี้ก่อนอื่นเลยก็ฝากไปดูมหาเวทผนึกมารตอนที่1คลิปที่แล้วด้วยนะครับผมบอกเลยว่าพากย์เนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนเพราะฉะนั้นก็จะดูแบบว่าไม่ซ้ำจำเจกับช่องอื่นๆนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับวันนี้ผมขอตัวลาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ